สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันดีๆ ที่เรามีโอกาสได้หายใจ ได้ยิ้ม และได้ก้าวเดินต่อไป ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา คือการเริ่มต้นใหม่เสมอ บางครั้งเมื่อวานอาจจะเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ทำให้เหนื่อยหรือท้อใจ แต่วันนี้เราเลือกได้ค่ะ เลือกที่จะวางเรื่องเก่าๆลง แล้วเริ่มต้นใหม่ด้วยหัวใจที่แข็งแรงกว่าเดิม ขอให้คุณเชื่อมั่นว่า ทุกก้าวเล็กๆ ที่คุณทำในวันนี้กำลังพาคุณเข้าใกล้ความสำเร็จที่คุณฝันไว้ ไม่มีความพยายามไหนที่สูญเปล่าเลยค่ะ ยิ้มให้ตัวเองในตอนเช้า และบอกกับตัวเองว่า ฉันเข้มแข็งพอ ฉันทำได้ ให้วันนี้เป็นวันที่คุณเปิดใจรับพลังดีๆ และส่งต่อความสุขเล็กๆ ให้กับคนรอบข้าง ขอให้วันนี้ของคุณเต็มไปด้วยกำลังใจ ความหวัง และเรื่องราวดีๆ ที่ทำให้หัวใจอบอุ่น สู้ๆ มีความสุขตลอดทั้งวันนะคะ